ทักทายอีกแล้วจ้า
Ikke så højt, ikke så højt. Jeg kan godt, de sover jo.
คนเก่าคนเดิม พี่เคบอกว่าข่อยเว้าแฮงเว้าดังพี่น้อง ปาด
Det er jo
พี่เคจะกินข้าว
Lige ved siden af.
<laughs> พี่เคไม่ชอบคนเสียงดังเด้
Skriger hun.
ทักทายตอนแลงๆ จ้า กินข้าวแลงเด้อพี่น้อง กินข้าวแลง อันนี้ก็คือ มันฝรั่งเด้อพี่น้อง หมูอบอีกแล้ว หมูอบปะนะ ปาด หมูอบหนังกรอบ
ๆ Kom med.
ซอส ตำบักหุ่ง น้ำจิ้มข่อยพริกป่น
Smager rigtig godt, det der.
อันนี้คือพี่น้อง จะอยู่เมืองไหนของเมืองไหน เราก็ไม่ลืมของข้าวเหนียว
Det her smager godt. Det her, det er lige præcis det godt.
โอ้ แซ่บ พ่อใหญ่บอกว่าแซ่บ หมูมันนั่นนั่นดิ
Rigtig godt.
บรอกโคลีเด้อพี่น้องเนี่ย นี่คือบรอกโคลี เบบี้บรอกโคลี บรอกโคลีน้อยแหม บรอกโคลีน้อยเนี่ย
Så prøv lige at komme her.
พ่อใหญ่ก็จะมาตักให้ข่อย อันเนี้ย
Prøv lige at smage. Prøv lige at smage.
แล้วก่อนข่อยจะกินตำบักหุ่งของข่อย
Prøv lige at smage det. Er det ikke lækkert? Den er meget lækkert.
ยังตำบักหุ่งข่อยแหม ตำบักหุ่งปลาร้านัว แซ่บหลาย กินตำบักหุ่งก่อนเด้อ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน เอาไหมเค
Ja, det smager rigtig lækkert.
แซ่บอ่ะ
Ja.
อร่อยไหม
Meget, meget fint.
บาด
Jeg kan se det.
ทักทายนะ
Jeg bliver snart rask. Ja, jeg skal rask. Skal jeg kysse min kone.
ไม่ใช่เนี่ย
Er det ikke rigtigt? Det er simpelthen snart på tid.
โอเค มากินข้าวแลงพี่น้อง แซ่บแซ่บ อร่อยมากเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ หมูอบข่อยกับบาด ขอบปงปงปงพุ้นเด้ หมูอบข่อย ใช้เวลาอบ 3 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเป็นวันเสาร์มีเวลาก็จะอบโดนพี่น้อง วันธรรมดากินอะไรแบบง่ายๆ แบบ อาหารแลง
Jeg tror, det er det bedste, du har lavet det her. Det er virkelig godt.
ตำบักหุ่ง
Det smager rigtig godt. Så. Ja.
บาย ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ